ยาย
เดี๋ยววันนี้ก็มาละยาย เดี๋ยววันนี้ก็มา
ยายไม่ได้พูดเล่นเด้อยายคิดฮอดดีเด้อลุงแหวง
โปรดทราบโปรดทราบพี่แหวงยายอุ่นคิดถึงหลายเด้อตอนนี้เด้อกลับมาด่วนกลับมาด่วน
เด้อ
แต่ไม่เขาก็ไปงานพุทธสูง
โอ้ยยายเขาบอกว่าบ้านนี้เชอบ่ให้ไปนำได้เราขึ้นฮอดลุงแหวงกว่าขึ้นฮอดลูกเด้อ ลูกชุดทองเพิ่นได้อันนั้นน่ะเออ
มันคือบ้านจะคือคือพกหมดลูกอ่ะมัน
ฮะ
งานเขาบ้านจะคือคือพกหมด
อ่าลุงแหวงย้ายเข้ามาอยู่บ้านเลขที่สิบหกเลยเด้อยายอุ่นดีใจมากค่ะ ลุงอยู่บ้านบ่
แล้วแล้วลุงแหวงลูกคนที่เท่าไหร่
ยกคนสุดท้าย
เอาแล้วผมคนที่เท่าไหร่
คนที่กลาง
อ้าวคนที่สองอีกโอ้
ที่หงนะโตมาที่สอง
มาที่สองบอกโอ้อันนั้นมาล่าตี
อืม
โอ้มาล่า
มาก่อนมัน
เพิ่นเพิ่นตั้งให้ลุงแหวงเป็นลูกชายหลาดได้ ฮิบชงมาดวนจีเด้อไปอยู่สิได
เครื่องนี้ตอนนั่งหนูแล้วเดี๋ยวยายให้นอนหนูจะอันนั้นให้โอ้ฟัง
หนูก็ฟังเสียงรถอยู่ หนูก็นอนดึกหนูฟังเสียงรถช่วยยายอยู่
เอออันทั้ง
สวัสดียายลอง
ชะโล
บอกลุงแหวงด้วย
ค่ะ บอกมาจักเทือ
ยายอุ่นคิดฮอดเป็นห่วงนะคะ
บอกมาจักเทือก็เลยนอนนะยาย
กันกลับ
ตื่นตีสี่มาฟังอีก
ดวนจีนะคะ
ค่ะ
ยายก็ลุกมาก็ตีสาม
เออ
ทำอะไรรองเท้ายาย
มานะ
ค่ะ
ไล่สดนะ
ยายก็ไหว้พระยายก็ยายก็นอนนอนก็ฟัง
ไล่สด
กำลังจะพากลับมาครับผม
อ้าวเฮียเด้เจ้ามายุ่งอีหยังกับเขานี่หู
โอ้เฮียเดมาเหรอ
เฮียเด้เจ้ามายุ่งหยัง
ตัดแล้ว
เจ้าอยู่แต่กรุงเทพไปเจ้าอยู่ชิเลอเฮียเด้เดี๋ยวโดนยายลองป้าดยายอุ่นคิดฮอดลูกชายล่า <laughs> บอกลุงแหวงแล้วกับปานากลับมาบ้านกกอกด่วนจีแล้วเจ้าก็เอาขึ้นรถมาด้วยนะคะ
ปูไตเขาเอิดปูไต
ชิเลอเกิบเจ้า
โอ้ยายจะไปสามล้อบอก
อืมไปสามล้อล่ะก็ก็ไปส่งพัน
พี่พี่ต่อจะไปส่งอยู่ค่ะคุณยาย
ยาย เอ็นเลอร์
เอา
หูจักระบอบลูกชายเจ้านะ
จักอยู่ที่แล้วไม่รู้จักแล้วจักมันเลย
ลูกชายหาย
ประกาศประกาศหาดู
ประกาศหาลูกชาย
ตามหาลูกชายครับ
ลูกชายหน่อยจ้าว่าดู
เราเอาเขาลงเอาเลย
บักอะโหลเลยค่ะคุณยาย ประกาศบักอะโหลตามหาลูกชายเลยค่ะ
ผู้ร้ายยากก็ไม่รู้จักผู้มันไป ผู้เอาไปก็เขาเอามาส่ง
ยาย
เอาเสวงมา
อันเมื่อคืนนี้ยายนอนไม่หลับทั้งคืน
เออยายก็สลบไปแล้วก็มือย่อย่อคาไว้รถคันนั้นมากระยะชะโลก็มีมาคันนี้มากระยะไม่มาจักรับมือแล้วมันก็ดีมาเอ้าพูดมามาหาเกิดมือถึงอุ้ยมันเลยมาแล้วอ่ะแล้วอีเบนโทรไปเขาแง่ว่ะ มาอีเวนก็แต่ก็เขาไม่รับ
สีแดง
คืนนี่นะ
เพิ่นเพิ่นขึ้นฮอดลูกชายเพิ่นประกาศตามหานะแม่คุณยาย
ประกาศหา
ประกาศตามหาลุงแหวง
ถ้าไม่มาเนี่ยยายจะไปสถานีอนามัยนะ
ยายไม่ไปแล้วเฮ้ย
ยายจะไปแจ้งที่สถานีอนามัยเด้อ
ว่าลุงแหวงยังไม่กลับ
ไม่สถานีอนามัย
ว่าคุณจักพอพอกกตุ่มได้แล้ว
ยกถูกจักมาแล้วเฮ้ยสถานีตำรวจอยู่ก่อนสังเกตหังเรื่อง
ผมให้ไปสถานีอนามัย
ไปสถานีอนามัยไม่ได้ไปสถานีตำรวจ
ไปวัดความดันบ่ ตามหาลูกชายล่ะ
ตกลงใครใครเอาลูกชายยายไปก็เอามาส่งด่วนนะครับ
เฮียเดจะมาส่ง
ยาย
ไปกับพี่มานาแต่เฮียเดจะมาส่ง
นี่ในกล้องคนนี้บอกเลยว่าผู้ใดเอาไปหามาคืนไว้เลย
เออ เขาเอาไป
คุณแทนคุณบอกว่าเอ่ออยู่พักที่เต่างอยกับ
พักที่กังโง่ก็เฮมาเงา
แล้วก็มานะแม่รถนะวิ่งนะ ไม่ใช่บินมาใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆจ้า
ๆเหรอ ไปเลือกจะไม่โทรมาบอกคืนเนี่ยกัน
ยายหูมองนอนแล้วเจ้าก็เว้าเลยนี่หูแล้วเรานอน
หูมองนอนแล้วก็ให้ข้าวไปแล้วก็เอามาส่งเออ แล้วก็โทรมาก็ไม่โทรมาคืนนี้ยายก็ว่าอ้าวเอ็งไม่รู้ทำไมเอ็งไม่ไล่ไปก็ไม่เปิดเขาโทรศัพท์
เจ้าก็ว่าเลยมาบัดนี้ต่อไปอย่าเห็นบัดนี้ให้โทรมาบอกอยู่ไสจบ
อืม
ขอบคุณค่ะคุณยายหายห่วงแล้วค่ะ พี่แหวงอยู่เตางอยค่ะ
เตางอยอยู่กับเฮียเดบ่ต้องเป็นห่วง
ค่ะ
ก็ยังยายเขาไม่เห็นก็ตรงที่ดีนะ
เออพี่พี่เฮียเดรายงานตัวกับคุณยายดุนอุ่นด่วนนะคะคุณยายเฮียเด
เฮีย ก็มานอนบ้านย่าอาชีนะคะ
เห็นกันร่างกายถ้าเจอเขาเขาไม่เห็นงำ
อืมรายงานตัวด่วนเด้อเฮียเดนี่เอาลุงแหวงไปนี่
ร่างกายเขามาเห็นยุกใจโหดใจไงเห็นอยู่แบบ
อืม
ก็ส่องเห็นอยู่แบบโหดใหญ่ใหญ่เป็นเลยจ้ะ
ช่องเห็นอยู่
เองกลับบ้านด่วนครับ กลับบ้านด่วนครับอืม